My bullets see you.
Ultimate is ready.
You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boo Boo Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่นตัวซาต้าหลังจาก buff มาแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันที่ passive กันดีกว่าครับ passive มันก็คือเมื่อเราโจมตีธรรมดาปกติเนี่ยครั้งที่ 3 มันจะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นครับ สังเกตได้จากมือครับมันจะมีแสงขึ้น แล้วก็ถ้าเรากดโจมตีธรรมดา มันก็จะโจมตีทะลุคล้ายๆกาลีครับ สามารถโดนได้หลายตัว passive อันที่ 2 ก็คือ เมื่อเราใช้ skill ชนกันเนี่ย มันจะเกิดการระเบิดและสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นนะครับ ใช้ skill 2ไปแล้วกด skill 1ให้มันชนกันอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดการระเบิดและสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น หรือว่าเราใช้ skill 2แล้วกด skill 3ไปปึ๊บปึ๊บ มันก็จะเกิดการระเบิดครับ แล้วก็ passive อันสุดท้ายก็คือ ถ้าเราใช้ skill ชนกันเนี่ย แล้วมันเกิดการระเบิดโดน hero เนี่ย cooldown ของ ulti จะลดลง 1 วิ ถ้าโดน creep นะครับ และถ้าโดน hero ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะลดลง 2 วิเรามาดูกันนะครับ อย่าง cooldown ปกติอยู่ที่ 9 วินะครับ ถ้าเราใช้ชน hero แล้วมันจะเหลือเท่าไหร่เรามาลองดูกันครับ เห็นไหมครับ มันจะเหลือ 7 วิ มันจะลดลง 2 วินะครับ ทีนี้เราก็มาพูดถึง skill กันบ้างดีกว่าครับ skill 1ของมันเนี่ย มันเป็นการยิงกระสุนออกไปเป็นเส้นตรงครับ และสร้างความเสียหายเวทจากระยะทางที่โดนนะครับ และพอมันไปถึงปลายสุดมันจะเกิดการระเบิดและสร้างความเสียหายเวทอีก 1 รอบนะครับ อย่างมาลองดูกันครับ ถ้าเราปุ๊บ ถ้าเราไม่โดนปลายใช่ไหมครับ มันก็จะโดน 1 ทีเนาะ และถ้าศัตรูอยู่ตรงปลาย มันก็จะโดน 2 รอบครับ ระเบิด 2 รอบ ก็เท่ากับว่ามันจะแรงกว่า skill 2ครับเนาะ หลายๆคนอาจจะงงว่า เห็นคนอื่นอัพ skill 2นำทำไม เพราะอะไร แต่จริงๆแล้ว skill 1มันแรงกว่านะครับ ผมเลยแนะนำให้อัพ skill 1นำมากกว่า มาถึง skill 2กันบ้างดีกว่าครับ skill 2เนี่ย มันสร้างพายุจากจุดที่เราเล็งไว้ครับ จากปลายที่เราเล็งไว้เนี่ย แล้วมันจะเข้ามาหาตัวกลับเข้ามาหาตัวซาต้าครับนะครับ แล้วก็ทำการ slow ศัตรู2วินะครับเราลองมาดู damage กันดูดีกว่าครับเนี่ย skill 2ปุ๊บ เห็นไหมมันโดนทีเดียว 400 กว่า ถ้ากด skill 1ฟึบ มันจะโดน 400 2 รอบเห็นไหมครับ มีการระเบิดครั้งสุดท้ายตอนปลายเนาะทำให้มันแรงกว่า skill 2ครับ ในส่วนของ skill 3เนี่ย skill ultimate เป็น skill การพุ่งครับ ถ้าเรากดทีนึง แล้วเลือกทิศทางมันก็จะพุ่งไปครับ และถ้ามันสามารถพุ่งได้ 3 ครั้งครับ ถ้ามันโดน creep หรือโดน hero ฝั่งตรงข้ามครับ พอมันพุ่งครบ 3 ครั้งเนี่ย มันก็จะบินขึ้นไปครับ และยิงพลังเวทออกมาเนาะ คล้ายๆ ulti ของมูลาดครับ มันจะไม่โดนอะไรเลย ไม่โดนตี ไม่โดน CC นะครับ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ระยะเวลาหนึ่ง และมันสามารถสร้างความเสียหายเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูครับ ซึ่งทำให้มันแรงมากหลังจากที่มัน buff มาเนี่ย และไม่เพียงเท่านั้นครับ ไอกระสุนที่มันยิงออกมาตอนมันบินอยู่เนี่ย มันสามารถสร้างความเสียหายเป็น AOE ครับ ก็คือตัวที่โดนเนี่ยมันจะระเบิดออกมารอบๆครับ ใครที่อยู่ข้างๆก็จะโดนไปด้วย ทำให้มันแรงมากๆนะครับมาลองกันดูปึ๊บ3ครั้งมันก็จะบินเห็นไหมครับเราก็เลือกทิศทางได้เนาะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถใช้ควบคู่ไปกับ skill ของเราได้ครับ สมมติเราใช้ skill 2กด skill 3แล้วก็บินขึ้นไปครับ มันก็จะติด ulti ขึ้นมาเลยนะครับ ลองดูประมาณนี้นะครับ combo ของมันก็คืออาจจะมีกด skill 2 skill 1แล้วก็พุ่ง skill 3เข้าไปครับ แล้วก็บินขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติศัตรูอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถกด skill 2 skill นี่แล้วก็พุ่งแล้วก็กดนี่ขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ ก็คือกด 2 3 แล้วก็ 1 แล้วก็ 3 พุ่งมาอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ไกลมาก แล้วก็ผมเห็นพวก pro player เขาเล่นกันนะครับ ส่วนมากเขาจะกด skill 2พุ่งพุ่งแล้วก็ตีทีหนึ่ง skill 1แล้วก็พุ่ง ulti ขึ้นไปครับ ประมาณนี้ครับ ก็น่าจะเป็น skill ที่แรงที่สุดนะครับ combo นี้น่าจะแรงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา เพราะว่าถ้ามันระเบิดเนี่ย มือเราก็จะติดไฟอยู่ครับแล้วทำให้เราโจมตีติดเวทขึ้นมาด้วย มันก็จะแรงขึ้นมาอีกครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในเกมเราก็จะมาดู rune พลังแฝงแล้วก็ item กันก่อนนะครับ rune ที่ผมหยิบมาใช้เนี่ยก็จะเป็น Desolate 10 นะครับ Strength 10 แล้วก็ Spirit 10 นะครับ ส่วนพลังแฝงที่ผมมาเนี่ยเป็น Curse of Death Deadly Claw แล้วก็ Lock Helm นะครับ Curse of Death มันดียังไง ก็คือเมื่อเราใช้ skill หรือโจมตีโดนศัตรู 3 ครั้งเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็เป็นพลังแฝงอันใหม่ครับ Recovery เนาะมันสามารถฮิวเลือดได้ทันที ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ คล้ายๆไอ้มือฮิวที่เราเอามากดเนี่ยแหละครับ มันก็เลือดมันก็จะเด้งขึ้นมาเลย แล้วก็เป็น Gunslinger ครับ ส่วน core item เนี่ย ส่วนไอเทมหลักๆของตัวนี้เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นตัวที่ไม่ค่อยมี mobility ครับ มีแค่สกิล ulti มันที่สามารถหนีได้เนาะ ก็จะมองเป็นไอเทมที่ลด cooldown นะครับ แล้วก็ค่อนข้างถึกนิดนึง เพราะตัวมันหนียาก ผมก็จะออกเป็นสายเวทกึ่งแทงนิดนึงนะครับ รองเท้าที่ผมเอามาก็จะเป็นรองเท้ากันเวทเนาะ Agony แล้วก็Soul Scroll หนังสือปีกหรือเอาไว้ตัดเลือดนั่นเอง แล้วก็ทรอยนะครับ แล้วก็ Soaring Aura ก็คือเป็นไอ้ดาบลดเกราะเวทนั่นแหละ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็น Arctic Orb นะครับ เราก็ไปรับชมกันในเกมได้เลยครับ เริ่มมาตัวซาต้านะครับ เราก็อัพสกิล1นำนะครับ จากที่ผมอธิบายไปข้างต้นเนาะว่าสกิล1เนี่ยมันแรงกว่าสกิล2ครับ อัพสกิล1นำนะครับ สกิล1เนี่ยมาอธิบายสกิลคร่าวๆกันอีกทีนึง สกิล1เนี่ยมันเป็นสกิลการยิง เส้นตรงไปข้างหน้านะครับ ไอระหว่างทางที่ไปเนี่ยมันจะโดน damage เวท1ที แล้วก็ถ้าศัตรูอยู่ปลายเนี่ยมันก็จะระเบิดมาอีก1ทีนะครับทำให้มันสามารถสร้าง damage ได้2รอบครับใน1สกิลเนาะ ซึ่งมันดีมากและมันใช้ง่ายกว่าสกิล2ครับ เราถึงอัพสกิล1นำนะครับ แล้วก็สกิล2เนี่ยมันเป็นการสร้างพายุหมุนขึ้นมาจากตรงปลายนะครับ แล้วก็จะวิ่งกลับมาหาตัวซาต้าเนาะ มันจะโดน damage แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับ ตัวซาต้าเนี่ยมันไม่ค่อยมีสกิลหนีเท่าไหร่ครับ ถ้ามันไม่มี ulti เนี่ยมันจะเล่นยากมากครับ ตัวมันมีดีแค่ ulti มากๆเลยครับตอนนี้ แต่ว่าสกิล1สกิล2มัน buff มาก็ทำให้แรงขึ้นเยอะครับ ถ้ายังไม่เวล4เนี่ย ผมไม่แนะนำให้รีบบวกนะครับตัวซาต้าเนี่ย เราให้ยืนอยู่ห่างๆนะครับ แล้วค่อยต่อสกิลไปเรื่อยๆเนาะ เพราะสกิล1สกิล2แล้วถ้ามันเกิดการระเบิดเนี่ยมันจะแรงขึ้นมาอีกนะครับ โดย passive ของซาต้าเนี่ย เรามาอธิบาย passive คร่าวๆอีกหนึ่งทีเนาะ passive มันก็จะมีการโจมตีปกติครั้งที่3เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น อันที่2ก็คือเมื่อสกิลของซาต้าชนกันเนี่ยมันจะเกิดการระเบิดครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นอีก นะครับ ก็มาดูกันในเกมก็ประมาณนี้ครับ เราก็ค่อยๆกดสกิลต่อไปเรื่อยๆครับจากไกลๆ เพราะว่าถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ยเราไม่สามารถออกได้แน่นอนครับ ถ้าเรายังไม่เลเวล4ตีไปครับ ก็เวลาตี creep ก็แนะนำให้กดสกิล1แล้วก็ตี creep ธรรมดามันก็แรงแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ mana ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ได้เล่นในตำแหน่งป่าเนาะ เราก็ดักพุ่มรอเลยครับ เห็นไหมครับ สกิลมันแรงมากนะครับ ชุดเดียวลัมเบอร์หายเลย แต่ว่าหลักการใช้สกิลเนี่ยต้องเล็งดีๆนะครับ การกดสกิล3เนี่ยแล้วเราเลือกทิศทางพุ่งไปเนี่ย ถ้าเราพุ่งไม่โดนศัตรูหรือไม่โดนอะไรเลยเนี่ย มันก็จะว่าวครับ แล้วก็ เราก็ต้องรอ cooldown ใหม่นะครับ หลักการใช้ skill 3ก็คือพุ่งให้โดนครับ หรือว่าเราใช้ skill 1หรือ skill 2และ skill 3พุ่งไป3ทีนะครับ ให้โดน skill เรา มันก็จะบินขึ้นไปครับ แล้วเราก็จะไม่โดนโจมตีและสามารถโจมตีมันได้เรื่อยๆ เนี่ยนะครับ เราก็สามารถพุ่งเข้ามาในป้อมได้ครับ ไม่โดนป้อมตีเนาะ สังเกตได้จากเมื่อกี้เนาะ ถ้าเรากด ulti เข้าไป
Enemy has been defeated.
จังหวะนี้ผมคิดว่าผมรอดแล้วนะ แต่ฟอร์เรนไม่ดู map นะครับ ถ้าฟอร์เรนลงมาช่วยก็อาจจะรอด ไม่เป็นไรครับ ก็หนีไม่ได้ก็เอาใหม่ครับ
Your team has destroyed a tower.
ก็ค่อยๆเล่นไปครับ
Been defeated.
ตัวนี้มันไม่มีอะไรมากครับ core item หลักๆเนี่ย ผมแนะนำเป็นของลด cooldown นะสำหรับตัวนี้ เพราะ skill มันค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากลองสายเวทหนักๆจัดๆเลยก็ไปลองดูกันได้ครับ วิธีการเล่นก็คล้ายๆกันครับ ไม่ได้มีอะไรมากครับ แต่ว่าความอึดความอะไรนี้ก็จะน้อยลงหน่อย แต่ว่าก็ได้แลกมากับความแรงนะครับ ค่อยๆไปครับ จังหวะไหนเข้าไม่ได้เราก็แค่ skill ตอดไป ค่อยๆเล่นไปครับ ตัวซาต้าเนี่ย มันเล่นค่อนข้างยากนะครับ ต้องอาศัยความชำนาญสักนิดหนึ่งนะครับ เวลา skill ulti เนี่ยมันสามารถโดนเป็น AOE นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันก็จะโดนหลายตัว
Enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สำหรับตัวที่ซาต้าชนะ ก็จะส่วนมากก็น่าจะเป็น hero ที่ขาตายนะครับ อย่างเช่น carry อะไรอย่างเงี้ยครับ ขาตาย เพราะว่ามันสามารถเข้าไป burst ชุดเดียวแล้วตายได้เลยนะครับ มันแรงมากๆหลังจากที่มัน buff มาเนี่ย ค่อยๆฟาร์มไปครับ ไม่มีอะไรเราก็ค่อยๆฟาร์มไป
Team has destroyed a
เก็บเวลไปเรื่อยๆ ดันป้อมไปครับ พยายามกดดันฝั่งตรงข้าม แต่สังเกต mana ตัวซาต้าให้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันใช้ mana เปลืองมาก เราต้องกด skill จังหวะดีๆมากครับ ต้อง manage mana ดีๆครับ เพราะไม่งั้น mana เราจะหมดได้ การโจมตีปกติของมันเนี่ยก็แรงอยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วเอาไว้เคลียร์ creep ได้เหมือนกัน
An enemy has been defeated.
อ๋อผมลืมพูดถึง passive มันอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราใช้ skill แล้วมันเกิดการระเบิดชนกันเนี่ย เราจะโจมตีปกติธรรมดาครั้งต่อไปเนี่ย สร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ มือมันจะติดแสงเลยเนาะ สังเกตได้ครับ หลักการก็ประมาณนี้ครับ ก็ค่อยๆดักพุ่มไปครับ ค่อยๆตอดไป ตัวเราเป็นตัวที่ตามไล่ฆ่ายากมากครับ ถ้าเขาไม่ตายเราก็เข้าแล้วควรถอยครับ
Your team has destroyed a
ถ้าเราขึ้นบ้านเขายากก็ไปเอา Dark Slayer ครับ หา buff มาช่วย ปล่อยมังกรมาช่วยยิงครับ ก็จะทำให้ตัวเราทำให้ทีมเราเนี่ยขึ้นบ้านเขาง่ายขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆตอดไปเรื่อยๆครับ ปล่อยมังกรยิงป้อมไป ก็แนะนำให้ดัน3ทางพร้อมกันนะครับ อย่างที่ฟอร์เรนทำเนี่ย ฟอร์เรนก็หนีไปดันล่างนะครับ ทำให้เราได้ป้อมล่างมาด้วยเนาะ แนะนำให้ทำ creep wave 3ทางครับ จะทำให้
Your team has destroyed a tower.
เราขึ้นบ้านเขาง่ายขึ้นครับ เขาต้องแยกกันกันเนาะ
An ally has been defeated.
ก็สังเกตได้นะครับ ถ้าผมไม่มี ulti เนี่ย ก็จะไม่พยายามห้าว ไม่พยายามเข้านะครับ อยู่ข้างหลังคอย skill ไป skill 1 skill 2 ตอดไปเรื่อยๆครับ ก็ได้ buff ฟ้ามาก็ดีครับ ทำให้ cooldown เราลดลง แล้วก็มี mana ใช้เรื่อยๆครับ เราก็พยายามทำ wave ดันขึ้นไปนะครับ 3 ทาง ค่อยๆ ตีป้อมเข้าไป ตัวซาต้าเนี่ยมันค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับ skill เทลไม่กี่ทีเนี่ยเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วนะครับ จากเมื่อกี้ที่สังเกตได้
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Enemy towers are down.
Ultimate. Ultimate. Shut down. Victory!
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ